สวัสดีทุกทุกท่าน วันนี้วัน จันทร์ที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตอนนี้เวลา สองทุ่มห้านาทีนะครับ ยามนี้ยามจะ ยามศุกร์เนาะ เรามาคุยกันหน่อยวันนี้ เดี๋ยวรอ ท่านผู้ ผู้ฟังท่านผู้ชมทางบ้านเข้ามาก่อนเนาะ เดี๋ยวรอสักครู่ก่อน ตอนนี้หาอะไรเล่นก่อน ก็เดี๋ยวเดี๋ยวมีเข้ามาแล้วค่อยคุย ตอนนี้ยังไม่มีอะไรให้เล่น อืมเนี่ย ยังมันจะดมโยมจะมองไปไหน อ่ะเดี๋ยวรอสักครู่เอามาแล้วหนึ่งท่านไม่ว่าเป็นท่านใด รอคนอื่นเราก็ดมไอ้นี่ไปก่อน สมุนไพร เป็นรากไม้ พิจารณา มีอะไรไม่รู้น้ำยามันแห้งหมดแล้ว เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนนะยังไม่มา อ้าว ชื่ออะไรปะไพปะไมอืม ปะไมนี่ไม่ค่อยได้เห็นเนาะ ปะไมเพิ่งเข้ามาใช่ไหมเนี่ย ไม่ค่อยเห็นชื่อนี้ชื่อปะไม เขาเรียกปะไมหรือว่าป้าไม ปะไม บุญ เดี๋ยวรอเพื่อนกันนะ ตอนนี้ยามสุขสุขเป็นอะไรอาบุผาเพิ่งมา บุผาไม่มีรูปโปรไฟล์เหรอบุผาไม่ใส่เหรอ อายอายอายรูปตัวเองเหรอ สวัสดีจ้ะ เสือมาแล้ว สวดมนต์ไหว้พระอย่างวันนี้วันโกนนะเนี่ยวันนี้วันโกน พรุ่งนี้วันพระ วันลืนวันเนน อืม เดี๋ยวรอเพื่อนก่อน บุปผาสายชน ว่า ว่าคงจะไปสวดมนต์ไหว้พระกันอยู่เนาะ บางคนบอกสัญญาณ ไม่ได้อะไรนะไม่ได้เตือนอะไรเงี้ย ไม่ได้เตือน เลยก็ไม่ได้เข้ามา สี่ท่านแล้วครบขาแล้วอ้าวแจก ใครเป็นเจ้าแจกเลยเลยสี่ขาแล้ว มีบุปผาคนเดียวที่เข้ามาทัก คนอื่นยังไม่ทัก มีบุปผาพรุ่งนี้ไปใส่บาตรดีแล้วใส่บาตร อืม ใส่บาตรวันพระไม่ใส่ทุกวันเหรอใส่เฉพาะวันพระเหรอ ใส่บาตรจริงๆอ่ะวันนี้พรุ่งนี้อ่ะเนาะถ้าใครทำได้นะ สวดอุโบสถศีลนะ โอเคเลยถือถ้าถ้าเราถือศีลแปดทั่วไปเนี่ย มันไม่ ไม่จ้าบเท่ากับถืออุโบสถศีล หนึ่งวันหนึ่งคืนของวันพระใหญ่ บุญกุศลแรงนะอุโบสถศีล ไม่ฉันเนื้อสัตว์ดีใจได้ดูแลสดอ้าว เมื่อก่อนไม่ได้ดูนะบุภา อ้าวที่ที่มา อืม อืม ไม่ได้มาไม่ทันเอาเล็กเข้ามาแล้วดี อืมสวัสดีก็มีแต่ขาประจำมาหวัดดีคนอื่นเข้ามาเขาไม่หวัดดีอาจารย์ยักษ์เข้ามาส่องเฉยแอบดูเฉย เขาไม่เขาไม่รู้จักอาจารย์ยักษ์เขาไม่ทัก <laughs> มีแต่ขาประจำทักกัน อืม นี่พวกเราทักกันเจอกันก็หวัดดี นะเขาเรียกเป็นการ ทักทายกันอ้าวหวัดดีครับดัก อ๋อส่วนมากมาไม่ทันใช่ไหม บุผาบุผานี่ ไอ้นี่มันไอ้นี่มันไอ้นี่มันชื่อน้ำฝนเนาะที่อยู่พิโลกบุผาไม่ได้อยู่พิโลก ใช่บุผาไม่ได้อยู่พิโลก วันนี้ก็จะเข้ามาคุยกันเล็กน้อยเพราะว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันพระแล้วนะเราจะได้มา สวัสดีอันนี้ชื่ออะไรอุไลใช่ป่ะ อ่านว่าอุไลป่ะ ใช่ ใช่ป่ะเขาเรียกอุไลหรืออุลัน อ่าลุงให้ลุง อ๋ออยู่แพร่เอาบุผาอาบุผา อยู่แพร่ก็อยู่ใกล้นั่นเดียอะไรนะไอ้ฉันทาไอ้วันทาเนี่ย อะไรที่ยังไม่เข้ามาอยู่แพร่เหมือนกัน อยู่แพร่ อยู่แพร่อยู่อยู่แพร่กันหลายคนเนาะที่เข้ามา มีคุณอิงเนี่ยคุณอิงอิงก็อยู่แพร่ นะ อ้าวรัตนา รัตนาจะย้ายมาอยู่กรุงเทพเหรอทำไมอ่ะอยู่ต่างจังหวัดไม่จับเนี่ยจะเข้ามาวุ่นวายในกรุงเทพเหรอจะมาโหรถเมล์ไงรัตนา ย้ายไปอยู่แถวไหนอะกรุงเทพอะ เราอุไรแสดงว่าเราอ่านถูกแล้วอุไร <laughs> อุไรนี่เป็นน้องกับอะไรใช่ไหม อืมพี่ชื่ออุไรน้องชื่ออะไร <laughs> อืมเออเข้าท่าใช่ไหม อุไรกับอะไรอืม เดี๋ยวรอตอนนี้เข้ามาสิบสองท่าน อิทธิพลของพระราหูสิบสองท่าน เนี่ยอย่าลืมสวดมนต์ไหว้พระกันด้วยนะ จริงบุพาหนูทำงานอยู่กทมอ๋อ บ้านเดิมอยู่แป้แล้วมาเป็นเด็กเต้อ๋อไปอยู่ท่าพระจันทร์ ไปทำไมท่าพระจันทร์มีอะไรน่าอยู่ <laughs> เออแต่เดี๋ยวนี้ดีขึ้นแล้วเนาะท่าพระจันทร์เนาะเพราะว่าเขาทำท่าน้ำทำอะไรใหม่แล้วเนาะ อืมสิบสามแหละอืม วันนี้สิบสามใช่พรุ่งนี้สิบสี่ดูวอลเลย์บอล <laughs> ที่แล้วตอนนี้คนก็ดูสิบสามแล้วก็วันนี้วันที่สิบสามด้วยโอเคจบ <laughs> Lucky number เอาออกไปหนึ่งแล้วเราคุยกันก็เลยออกเลยเหลือสิบสองเลยเอามาสิบสาม โอ้โหโผล่กันตรงนี้เนาะอ้าวเจ้าแอมสวัสดีครับดีครับ อ่ะทีนี้เราก็จะมาพูดเนื่องจากวันนี้เป็นวัน จันทร์ใช่ไหม ดาวจันทร์อยู่ที่ราศีพิจิกนะครับตอนนี้เกาะ ราชาฤกษ์พรุ่งนี้อ่าคืนนี้สี่ทุ่มครึ่งจะเกาะสมโนฤกษ์นะครับ จะจองดูคิวอาจารย์โทรหาอาจารย์บีม ใช่ไหมถูกแล้วเออนั่นแหละจองคิวครับ ไม่เจอกันนานเลยอาจารย์ <laughs> สบายดีอาจารย์ยักษ์อ่ะยังจ้าบอยู่ เอ่อผ่านโควิดไปได้รอบนึงแล้ว <laughs> เออ คนเอ่อคนข้างๆเขาเป็นเรายังไม่เป็นคาดแคล้วยังยังยังถือว่านี่อยู่อ้าวนิพนธ์สวัสดีครับนะครับก็ถือว่า เราก็พยายามสวดมนต์พยายามนั่งสมาธิพยายาม เอ่อ ก็ระวังไว้เนาะมันก็ไม่เป็นก็เป็นกัน เราก็ไอเดี๋ยวพรุ่งนี้จะออกไปเดินเหมือนเดิมเพราะว่าไม่ได้พอกักตัวเองไม่ได้เดินเพราะเขาบอกว่าต้องเดินให้แรงขามันแข็งแรงคนจะแข็งแรงได้มันต้องแรงขาเนาะขาต้องแข็งแรง คนไม่ค่อยออกกำลังกายไม่ค่อยเดินเนี่ยส่วนมากจะไม่ค่อยแข็งแรงนะครับถ้าขาเดินไม่ได้แล้วก็ไปไม่รอดแล้วทีนี้นะ อืมอ่าเราก็มาว่ากันต่อนะครับวันนี้จันทร์อยู่ที่ราศีพิจิกนะครับซึ่งเล็งดาว เอ่อเขาเรียกว่าเล็งดาวอาทิตย์เพราะอาทิตย์อยู่ราศีพฤษภนะครับเพราะว่าถ้าเป็นวันพระ เพ็ญเนี่ยจันทร์กับอาทิตย์จะเล็งกันนะครับและพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันพระจันทร์ก็เกาะสมโนแห่งฤกษ์พอดีราศีพิจิกนะครับเพราะนั้นตอนนี้เกาะราชาฤกษ์อยู่นะก็ถือว่าตำแหน่งจันทร์ อยู่ที่ราศีพิจิกเรือนของอังคารอังคารไม่อยู่ราศีกุม เฮ้ยราศีมีน ไปเจอตีโกรนร่วมธาตุนะ เอ่อทีนี้ผมก็มา มาคุยว่าที่ผ่านมาที่เราได้มีการไลฟ์สดกันไปเมื่อคราวที่แล้วได้พูดถึงเรื่องของชัยภูมิศาสตร์ชัยภูมินะครับทีนี้เราก็มาดูว่า เราต้องถามตัวเราเนาะว่า ชีเราเคยถามตัวเราเองบ้างไหมว่าเราเกิดมาทำไม เกิดมาทำไมและไอ้นี่ทำไมต้องเป็นอย่างนั้นไอ้นี่เป็นอย่างนี้ เคยคิดไหม บางคนก็คิดบางคนก็ไม่คิดบางคนก็คิดแล้วก็ไม่รู้จะยังไง ใช่ไหม ทีนี้เราก็ต้องมาดูว่า คนเราเกิดมาในโลกเนี่ยมันก็มีหน้าที่มากันทุกคน ใครจะเป็นหน้าที่อะไรคำว่าหน้าที่ก็ทุกคนก็ต้องรู้นะว่าหน้าที่อะไร ไม่ได้ทำงานไม่ใช่หมายถึงการทำงานด้วยนะหน้าที่หมายถึงสิ่งที่เราได้กระทำ อย่างสมมุติว่า เราอยู่บ้านเราก็เป็นหน้าที่ของเราคืออะไรพ่อบ้านแม่บ้านหมายถึงคนที่มีครอบครัวมีลูกใช่ไหม ทำหน้าที่เป็นพ่อบ้านแม่บ้าน พอไปที่ทำงานเราก็ทำหน้าที่อะไรล่ะแล้วแต่เป็นผู้บังคับบัญชาลูกน้องเสมียน เออ เวลาเราขับรถเราก็ทำหน้าที่อะไรโชเฟอร์ บางคนก็ทำหน้าที่นั่ง แต่ปรากฏว่าไอ้คนนั่งไม่รู้หน้าที่ตัวเองกลับไปพูดกับไอ้คนขับเนาะไอ้คนขับเลยบอกมึงมาขับเองสินั่งที่ยังคนนั่งมีสิทธิ์ตายกับ <laughs> มีสิทธิ์ตายกับไอ้อะไรนะรอดเท่านั้นเองเออเพราะนั้นนั่งเฉยๆไอ้คนขับมันพาไปเองเพราะนั้นถ้าทุกคนรู้หน้าที่ ว่าเราทำหน้าที่อะไรมันก็จะ ไม่สับสนกันในชีวิตใช่ไหมเพราะนั้น ทุกคนมีหน้าที่หมดแต่นี้เราทำหน้าที่กัน ถูกต้องไหม เช่นเราเป็น นักเรียน เราก็ต้องมีหน้าที่ของนักเรียน เราเป็นครูบาอาจารย์ก็เป็นหน้าที่ของ ทำหน้าที่ครูบาอาจารย์ พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้หมดเลยหน้าที่ของ อาจารย์ทำอะไรบ้างมีห้าข้อหน้าที่ของลูกศิษย์ปฏิบัติยังไงกับอาจารย์มีหมด หน้าที่ของสามีหน้าที่ของภรรยา หน้าที่ของนายจ้างหน้าที่ของลูกจ้าง พระองค์ทรงแยกแยะมาให้หมด ทีนี้พอเราเกิดมาในโลกนี้ เราก็ถามที่ว่า หน้าที่เรามีอะไรบ้าง ยกเว้น การงาน การงานนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง นั่นเขาเรียกว่าหน้าที่การงาน มันจะมีคำว่าหน้าที่อยู่ข้างหน้าใช่ไหมหน้าที่การงานหน้าที่สามีหน้าที่ภรรยาหน้าที่ลูก เออ ถูกไหมเพราะนั้นหน้าที่หมายถึงการปฏิบัติการทำ ผมก็ลองเราก็ลองมาดูว่าพระองค์เนี่ย ทรงอุบัติขึ้นมาในโลกนี้ หน้าที่ของพระองค์คือ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตอนที่พระองค์ อุบัติขึ้นมา มีคนที่ได้ทำนาย การทำนายทายทักการทำนายดวงชะตามันมีมา ก่อนพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้น ตอนที่พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมานั้นก็มีคนที่เป็นศาสดาเอกอยู่หกคน ที่เก่งๆเนี่ยชื่อสัญชัยชื่ออะไรเนี่ยนะ ซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ที่เก่งมี บารมีสูงแล้วก็เป็นผู้ที่ได้ฌานสูงเพราะแต่ละท่าน พอสิ้นไปนู่นเกิดพรหมโลกทั้งหมดเลย แต่เขาไปไม่สุดเห็นไหม ทีนี้ตอนที่พระองค์ทรงอุบัติขึ้นมา มีโหรมาทำนายทั้งหมดร้อยแปด ร้อยแปดคนคัดเหลือแค่แปดคน แต่ถามว่าเขาใช้วิชาอะไรทำนาย ไม่ได้ใช้วิชาโหราศาสตร์ไม่ได้ใช้วิชาอะไรเลยใช้นรลักษศาสตร์ นรลักษศาสตร์ ก็คือว่าได้ดูรูปร่างลักษณะมหาบุรุษสามสิบสองประการ ไปดูเอาเปิดเอาว่ามหามหาบุรุษเนี่ย ลักษณะเป็นอย่างไร ทีนี้ว่า พอเขาทำนายว่าพระองค์เนี่ยจะสุดกรุเนี่ยมีอยู่สองใช่ไหม ถ้าเป็นฆราวาสก็จะได้ครองทวีปทั้งสี่ ทวีปทั้งสี่ไม่ใช่หมายถึงทวีปเอเชียทวีปยุโรปทวีปอเมริกาไม่ใช่นะ ทวีปทั้งสี่คือชมพูทวีปกุตละทวีปอมรทวีปและวิเทหทวีป นั่นคือบารมีที่ยิ่งใหญ่ของมหาจักรพรรดิ แต่พวกเราก็มาตั้งกันเองเช่นคนจีนเรียกว่ามหาจักรพรรดิแต่จริงๆตามพุทธศาสนาแล้ว คนที่จะเป็นมหาจักรพรรดิได้จะต้องมี สิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นพร้อมกับมหาจักรพรรดิคือเจ็ดอย่าง รัตนเจ็ด แม้แต่พระพุทธองค์ พระที่ สำเร็จอรหันต์ เขาจึงจะเรียกเถระ แต่พวกเราพระบวชสิบปีขึ้นไปเรียกเถระ มหาเถระมหาอะไรกัน เราไปตั้งเปรียบเทียบเปยถึง ขนาดสูงขนาดนั้น เพราะเขารู้มาเขาอ่านมาใช่ไหมเขารู้มาว่าอะไรคือยิ่งใหญ่คนก็เลยอยากจะทำตัวให้ยิ่งใหญ่เหมือนอย่างนั้นแต่มันก็ไม่ถูกใช่ไหม มันก็จะเกิดเหตุ เกิดเหตุ มันเหมือนคนเราเนี่ยถ้าบุญบารมีมันรองรับไม่ถึง แล้วเราทำตัวเองให้มัน เหมือนยิ่งใหญ่เนี่ย มันจะวิบัตินะ มันจะวิบัติ เพราะฉะนั้น พุทธองค์เนี่ยพอขึ้นมาเขาก็ทำนายว่าถ้าเป็นฆราวาสถูกไหมถ้าเราเรียนพุทธศาสนามาเราต้องรู้แต่ถ้าออกบวชจะได้เป็นพระพุทธเจ้า แต่เมื่อพระองค์ทรงอุบัติขึ้นมานี้เป็นชาติสุดท้าย พระองค์ก็ต้อง เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยที่ มี เทวดานิมิต ให้เห็นคนแก่คนเจ็บคนตาย นักบวช ตอนที่พระองค์อยู่นั้นทุกอย่างจัดอย่างดีหมด ไม่ให้เห็นคนแก่ไม่เห็นคนป่วยไม่เห็นเลยมีแต่คนหนุ่มคนสาวอยู่ใน พระราชวังทั้งสามฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาว สูงเจ็ดชั้นบำรุงบำเรอกามอย่างเต็มที่เพื่อไม่ให้พระองค์เนี่ยออกบวช แต่เมื่อถึงเวลา มันก็ต้องไปตาม ทุกอย่างมันถูกกำหนดไว้แล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อเรา ถามว่าตอนที่พระองค์ ทรงพระเยาว์อยู่นั้น พระองค์เรียน วิชาต่างๆทั้งหมดสิบแปดวิชา เรียกว่าจบด็อกเตอร์เลยแหละ เก่งทั้งไตรภูไตรเวทไตรเวทเพราะก็ต้องศาสนาพราหมณ์ต้องให้เรียน จบวิชาโหราศาสตร์ จบวิชาการยิงธนูการศึกวิชาสงคราม ภูมิศาสตร์ภูมิศาสตร์คือเรียนทั้งหมดสิบแปดวิชา แต่ถามว่ามันใช่หนทางหรือไม่ มันไม่ใช่ พุทธองค์ก็ออกบวช หนีออกมาบวช ไปเรียนสำนักท่านอาฬารดาบสและอุทกดาบสจนสำเร็จถึงอภิญญา แต่พระองค์ก็รู้ว่าไม่ใช่หนทางสู่ความพ้นทุกข์ พระองค์ต้องไปเรียนเพื่อพิสูจน์ จริงๆมันเป็นของเก่าที่พระองค์มีอยู่แล้ว แค่พระองค์ไปฝึกแป๊บเดียวก็สำเร็จใช่ไหมจนครูบาอาจารย์ไม่มีอะไรจะถ่ายทอด ทีนี้ เราก็มาดูว่าอย่างที่มาบอกตัวนี้ วิชาโหราศาสตร์ในบ้านเมืองเราที่เรียนกันอยู่เนี่ย ที่ผมไปรวบรวมมาแล้วก็ครูบาอาจารย์ท่านจดไว้ มีทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดวิชา พระพุทธองค์เรียนสิบแปดวิชาแต่นี่เรามีทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดวิชา แต่วิชาต่างๆเนี่ยใครอยากจะรู้และอยากจะเรียน มันมีอยู่ในตำราพรหมชาติ ตำราพรหมชาตินี้มีวิชาโหราศาสตร์เยอะมากๆเลือกเอาเลยอยากจะเรียนอะไรอยากจะอะไร ทีนี้การศึกษาวิชาต่างๆนี้ เราอย่าเรียนที่แบบว่า นกแก้วนกขุนทอง การเรียน มันเป็นแค่พื้นฐาน เป็นแนวขึ้นมา เหมือนกับเราเรียนหนังสือ เราเรียนหนังสือเนี่ยเขาสอนอนุบาลประถมไปไหมกอไก่ขอไข่ขึ้นมา จนเราเรียนผสมเป็นคำแล้วก็เรียนระดับขึ้นไปเรื่อยๆสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาใหม่นะดีนะครับขึ้นไป แต่ถามว่าการดำเนินชีวิต มันก็ไม่ใช่จากตรงที่เราเรียน แต่นั่นคือหนทางและการวิชาที่เราเรียนไปเนี่ย บางอย่างก็ใช้ได้บางอย่างก็ใช้ไม่ได้ ไม่ได้มาใช้ในชีวิตเลยเรียนเพื่อสอบแข่งขันกันเท่านั้น แต่วิชาโหราศาสตร์นี้มันเป็นวิชา สถิติ เป็นวิชาของนักปราชญ์ ที่จะเรียน คนบอกว่าอ้าวแล้วไม่ใช่แบบเพราะการเรียนวิชาโหราศาสตร์นั้นต้องใช้สติปัญญาอย่างมากนะไม่ใช่ว่า คนบอกคนโง่เรียนไม่ได้บอกแล้วมันมีทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดวิชา คุณจะเลือกเรียนวิชาอะไรก็ได้ ก็เหมือนกับคุณจะเรียนอนุบาล จบแค่ป สี่ก็ได้ จบป หกก็ได้จบม สามก็ได้จบอนุปริญญาก็ได้จบปริญญาโทเอกด็อกเตอร์ไปเลยก็ได้ เพราะนั้นการศึกษาวิชาโหราศาสตร์จึงมีหลายระดับหลายวิชาที่ในการเรียน ถามว่าผมศึกษาเยอะไหมเยอะผมพยายามจะศึกษาให้หลากหลายให้สุดเพราะอะไร เพราะเราต้องเรียนรู้ เขาเรียกว่ารู้เขารู้เรา ถ้าเราไม่เรียนรู้วิชาต่างๆและเราจะรู้ข้อดีข้อเสียด้วย ทีนี้เราก็มาดูว่า ชุดขาวอยู่ข้างในไอ้ใจไม่เคยเห็นชุดขาว วันนี้วันจันทร์ปีขานไงต้อนรับเขาหน่อยสิปีขานไงวันนี้ ไม่ได้มาแบบนั่นแต่มาแบบ ปู่ ที่ใส่นี่ ไม่ใช่เสือธรรมดานี่คือพ่อปู่เจ้าสมิงพราย ถ้าใครมีญาณก็จะเห็นว่าวันนี้ อาจารย์ยักษ์เชิญ พ่อปู่เจ้าสมิงพรายมา และที่คล้องคออยู่นี่คือ ปู่ฤาษีเบิกไพร เชิญครูบาอาจารย์มาพูดสนทนาวันนี้ ปู่เจ้าสมิงพรายเป็นปู่ที่ ฤาษีต่างๆให้ความเคารพ ปู่เจ้าสมิงพรายจะดูแลทางภาคเหนือ ของประเทศไทย ผมอยู่พิษณุโลก เป็นจังหวัดหนึ่งของปู่เจ้าสมิงพราย ถ้าต่อจากนครสวรรค์ลงมาตรงภาคกลางจะเป็นปู่เจ้าเขาเขียว เพราะนั้น จริงๆตัวผมเอง ที่อยู่กับผมก็คือปู่ตาไฟ กับปู่นารอด หลายคนที่เข้ามานี้จะสัมผัสปู่ผมได้ บางคนเรียกผมปู่ปู่ บางคนเรียกองค์ในผม ผมเคยสังเกตว่า เด็กๆเนี่ย เวลาเจออาจารย์ยักษ์จะกลัว ทั้งๆที่ผมก็ไม่ได้ทำอะไร เด็กเขาจะเห็นปู่อยู่ข้างใน แล้วก็ ตอนทำพิธี ปู่จะลง พวกที่มีองค์ มีร่าง เขาจะเข้ามาทัก ตอนจัดงานไหว้ครู พวกร่างทรงผมก็ไม่รู้หรอกผมก็ไปนั่ง มีร่างทรงคนหนึ่งเข้ามา ไหว้ผม ผมก็งงเขาบอกหวัดดีปู่ ผมบอกปู่อะไรเขาบอกปู่ศิวะอยู่กับอาจารย์ด้วย ผมก็เออก็ดีเหมือนกันเนาะปู่มาหลายก็เลยนะ แล้วก็อีกคนหนึ่ง เขาเป็นร่างทรงดูดวง ผมก็ไปนั่งจะให้เขาดูเนี่ย ปรากฏเขาไม่ดูดิ เขากลับถามผมอีก ปู่อะควรจะบอกเขาควรจะเมตตาเอาเป็นซะอย่างนั้นไอ้เราเนี่ยจะให้เขาดูแต่เขาทะลึ่งจะให้เราดูเขาบอกปู่กับอาจารย์ปู่อยู่กับอาจารย์องค์ใหญ่กว่าเขาอีกนั่น แล้วกูจะรู้ไหมเนี่ยอุตส่าห์มาจะมาหาให้ช่วยหน่อยจริงๆเลยกลายเป็นว่าอ่ะเราก็ต้องทำพิธีอัญเชิญปู่ ลงมาให้ เนาะเขาก็อุตส่าห์ให้เราให้ศีลให้พร เนี่ย แล้วผมก็ต้องมาสงสัยว่าเออ ผมเกิดมาในโลกนี้ทำหน้าที่อะไร สิ่งต่างๆมันเกิดมาตั้งแต่ตอนเด็กก็คือ ชอบนั่งสมาธิ ผมนั่งอย่างผมไปของผมเรื่อยเนี่ย ถูกถูกไม่รู้นั่งอย่างเดียว และชอบศึกษาพวก โหราศาสตร์ และชอบดูลักษณะบุคคล นี่คือสิ่งที่ ผมได้เกิดมาในโลกใบนี้ ผมได้ดู อาผม ดูเตี่ยผมดูลุงผมดูอาผม ทำนายดวง ทุกคน ดูดวงเป็นหมดแปลก แม่ผม ก็ดู โง่เฮงคนเป็น ถามว่าเตี่ยกับแม่เรียนมาจากไหน เตี่ยแม่บอกว่าไม่ได้เรียน แต่ ประสบการณ์ แต่ลุงเรียนลุงเรียนลายมืออาเรียนลายมือ น้าน้าไม่มี มีแต่อาน้อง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 เตี่ย เขาเรียกอากูอะอากู ใช่ไหมไม่ใช่เรียกอากูแล้วก็อะไรก็ไม่รู้ เนี่ย พอหลังจากนั้นมาผมก็ได้เข้าสู่วงจร ของการเป็นนักพยากรณ์ โดยที่เราไม่รู้หรอกว่า ไอ้สิ่งต่างๆนั้นมันจะเป็นอย่างไรกับเรา ผมศึกษาทุกวิชาทุกแขนงแต่ถามว่าการเรียนของผมนี้ ผมไม่ใช่เรียนประเภทแบบที่คนอื่นเขาเรียนกันแล้วไปใช้ มันต้องผ่านการพิสูจน์ ทุกวิชาที่ผมได้มาจะมาจากตำราก่อน ยังไม่ได้ไปเรียนกับ สมาคมหรือกับอาจารย์ที่เป็นกิจจลักษณะ เนื่องจากหนึ่งเป็นทหารไม่มีเวลา สองไม่มีปัจจัย อืมอันนี้สำคัญ เพราะว่าเงินเดือนทหาร ชั้นประทวน จบมา หนึ่งพันแปดสิบ บาท ปีนึงขึ้นหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ขั้นนึงเนี่ยนะหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น ข้าราชการชั้นผู้น้อยเงินจะน้อย นะครับ แล้วจะเอาเงินที่ไหนไปเรียนแล้วจะเอาเวลาที่ไหนไปเพราะอยู่เรือรบมันต้องออก ทะเลออกฝึก แต่ซื้อตำรามาได้ตำราจากสมาคมโหร แห่งประเทศไทย แล้วก็ร้านคุณวิชิต เตชะเกษมซึ่งเจ้าของร้านเขมบรรณกิจผมไปซื้อมาหมด แล้วก็เจอตรงไหนก็ซื้อแล้วก็อ่าน พออ่านเสร็จเราก็ต้องเอามาวิเคราะห์เริ่มทำนายดวง โดยจับเพื่อนที่เป็นนักเรียนจ่าด้วยกันนี่แหละ ญาติพี่น้องนี่แหละ ดูทั้งลายมือ ดูทั้งเลขเจ็ดตัว ดูทั้งกราฟชีวิตดูทั้งไพ่ป๊อก ตอนนั้นที่ผมใช้อยู่ นะครับยังไม่มาทางโหราศาสตร์ เราดูแล้วเราก็มาวิเคราะห์แล้วก็ดูตำราบอก ตำราบอกแบบนี้ชีวิตจริงมันไม่ใช่อย่างนี้ แสดงว่าตำราบางเล่มมันหมกเม็ด เขาวางยาไว้ เขาไม่ได้อธิบายให้ทั้งหมดเหมือนคุณต้องไปเรียนกับตัวเขาต้องเสียเงิน เพราะฉะนั้น เตือนพวกหมอดูไว้ที่เรียนกันมาแล้วคุณก็ท่องเป็นนกแก้วนกขุนทองแล้วคุณก็จำกันอย่างแม่นแต่คุณเคยพิสูจน์ไหมว่ามันเป็นจริงตามนั้นไหม ทายมาบางทีไม่ถูกคุณไปใส่อารมณ์กับคนดูเลยนะว่ามันเป็นอย่างนี้มึงจะมาเถียงกูอ้าวมึงอย่าเถียงเขาชีวิตเขาเขารู้ดีก็มึง เพราะนั้นหมอดูจะไปรู้ดีกับไอ้คนที่มาดูได้ยังไง เพราะไอ้คนดูมันรู้นี่ว่ามันเป็นอะไรถูกไหมล่ะเพราะนั้นเราต้องฟังผมถามว่าผมทายผิดทายถูกไหมแรกๆมันก็ต้องผิด เพราะอะไรเราตีโจทย์ไม่แตก พอตีโจทย์ไม่แตกเราก็มาดูที่ว่าเออทำไมเขาถึงบอกว่าเป็นอย่างนี้เราก็ฟังไว้ที่ ฟังแล้วเราก็จด และลองเอาไปทายคนอื่นที่มันเหมือนกันกับไอ้คนนี้ พอมันบอกว่าใช่เราได้วิชามาแล้ว ซึ่งตำราไม่มีไม่ได้เขียนไว้ เขาไม่ได้ถ่ายทอดให้แบบนั้น แต่ผมได้ใช้ประสบการณ์ดูมา ปีนี้ก็ปีที่สี่สิบหกปีเข้าไปแล้ว การที่เราดูเราก็เคาะวิเคราะห์วิจารณ์เข้าไป เพราะนั้น ดังที่ผมบอกแล้วว่า พระพุทธองค์ก็จงสำเร็จและการที่เขาดูเนี่ย ดูพระพุทธเจ้าเขาใช้วิชานรศาสตร์คือวิชามหาบุรุษสามสิบสองเป็นวิชาโหราศาสตร์ วิชาแขนงหนึ่ง แล้วก็หาภรรยาให้กับ พระพุทธพระเจ้าชายสิทธัตถะ ก็คือสิริมหามายาใช่ไหมมารดามารดาหรือเมียเมียสิริเลือกเมีย จำจำเมียจำแม่ไม่ถูกแล้วเนี่ย ปรากฏว่าก็ใช้วิชานรศาสตร์ไปดู คนที่จะมาเป็น มเหสีของพระพุทธเจ้าหรือเป็นภรรยาเนี่ย เขาหาด้วย เบญจ กัลยาณี เบญจแปลว่าห้า เขาเดินหาดูคนจนทั่วหมดนะจนกระทั่งเป็นเมืองสาเกตซึ่งเป็นเมืองที่นางวิสาขาอยู่ ใช่ไหมที่เกิดฝนตกนะ นางวิสาขาไปกับพระองค์ชัยเขามีงานเล่นตีคีกันฝนตกจะเดิน พราหมณ์แปดคนที่ไปเห็น กิริยาเดิน ฝนตกอ่ะถ้าเป็นเราอ่ะวิ่งน้ำกระเจิงใช่ไหม แต่นางวิสาขาเดิน พราหมณ์ก็เห็นลักษณะการเดินเห็นลักษณะแล้ว คนนี้ใช่แน่เลย จึงพูดหยอกพูด เพื่อ อย่างปัญญา ฝนตกมัวจะเดินอ้อยสอย ทำไมไม่เรื่องนี้ ท่านก็พูดบอกว่า ฝนมันตกมันเปียกมันก็ช่างมันใช่ไหมล่ะ ถ้าวิ่งมา แล้วลื่นตกหกล้มเป็นอะไรไป พ่อแม่อุตส่าห์เลี้ยงดูถนอมมาเราวิ่งเป็นกระโดกกระเดกเป็นม้าดีกระโหลก มันก็ไม่ใช่ พูดออกมาถึงไหมเขาก็เห็นหนึ่ง ผิว เพราะว่าเบญจกัลยาณีมีห้าอย่างคือผมงาม ผมจะเป็นดำเงา ลงมาแล้วก็เวลาพอเขาจะกล้าไว้ที่หัวใช่ไหมเนี่ยพอปล่อยปุ๊บเนี่ยมันจะหล่นลงไปปุ๊บปลายผมจะงอนขึ้นเอง ผมผู้หญิงทั่วไปมันจะทิ้งดิ่งใช่ไหมนอกจากคนผมหยิก